นี่คือภูเขาไฟกาวาอิเจียน ประเทศอินโดนีเซีย ที่นี่มีปรากฏการณ์ Blue Fire เปลวไฟสีน้ำเงินที่ลุกขึ้นจากก๊าซกำมะถัน และมีแค่สองที่บนโลกใบนี้ ภูเขาไฟกาวาอิเจียนยังมีทะเลสาบน้ำกรดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย แต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับทุกคน ผมต้องนั่งรถสี่ชั่วโมงจากภูเขาไฟโบรโม ที่ผมลงไปแล้วใน อี พี ที่สอง ใครไม่ดูก็สามารถกดลิงก์ข้างบนได้นะครับ เนื่องจาก Blue Fire เราจะเห็นได้แค่ตีหนึ่งถึงตีสี่เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเดินขึ้นตอนกลางคืน คลิปนี้นะครับ ผมเดินขึ้นไปตอนประมาณตีสอง กว่าจะถึงข้างบนก็ประมาณตีสามครึ่ง เราใช้เวลาเดินขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคน แต่ระหว่างทางไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเราเจอทั้งพายุ แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ล้มไปหลายรอบนะครับทุกคน เพราะว่าภูเขาไฟตรงนี้เป็นหินนะครับทุกคน เดินก็ลื่นนะครับ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ทุกคนผมว่าผมไม่ไหวแล้ว เออหายใจไม่ออก
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ เราก็มาถึงที่ hotel เป็นที่เรียบร้อยโห
พอรอดเหรอ
นั่งรถมาอย่างไกล กี่ชั่วโมงนะ เกือบสี่ชั่วโมง หลับไปแบบหลับตื่นหลับตื่นอะหลับหลับทีเดียวไม่ได้อะ Good morning ทุกคนนะครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่ง เราตื่นเร็ว เพราะว่าทริปวันนี้เราเที่ยวกลางคืนนะครับ หมายถึงว่า <laughs> เราจะต้องเดินทางกลางคืนเพื่อไปดู Blue Fire ที่ กาวาอิเจียนนะ ก็ห่างจากที่พักที่เราเช็คเอ่อเช็คอินเมื่อวานแหละ ประมาณสองชั่วโมงสิบนาทีประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยว ทริปนี้ก็เดินทางเยอะหน่อย โอเค ก็หนาวเหมือนกัน เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เอ่อกาวาอิเจียนเลยนะ เพราะว่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรละ โอเคครับ เจอกันตอนนี้เรามาถึงที่กาวากาวาอิเจียนแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เดินขึ้นไป เข้ามาหาอะไรกินก่อน ปีมานั่งนี่ปะนั่งข้างในเหรอ โอเค
Saya Pak, Pak, Esteban,
หืม
Esteban sih.
โอเค
Sejuk.
อันนี้คืออาหารกลางคืนนะครับ ไม่ใช่อาหารเช้า <laughs> เพราะว่าตอนนี้เวลา นี่เวลาตีหนึ่งสามสิบเพราะว่าที่ Blue Fire เนี่ย เราจะเห็นไฟแค่ตีหนึ่งถึงตีสี่นะ เพราะหลังจากนั้นก็เราจะไม่เห็น เดี๋ยวพอถึงข้างบนผมผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งว่าทำไมมันถึงเกิด Blue Fire ได้นะ เดี๋ยวขอกินก่อน คนดูคน
เยอะ
นี่ขนาดประมาณห้าร้อยคนนะ ผมว่าเมื่อวานสามพันคนอะยังเดินชิดขนาดนี้เลย โอ้โหเอาจริงนะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบนี้
ต้องฟิตก่อน
ต้องต้องฟิตก่อนนะต้องเตรียมตัวมาล่วงหน้าก่อนนะ
ก่อนมา
ไม่งั้นมันจะเดินไม่ไหวนะ อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เรามาพักกันที่ร้านอาหารก่อนนะ ตอนนี้ก็เรามาถึงอีกประมาณหนึ่งกิโลนะ จะถึงข้างบน ทุกคนเห็นควันปากไหมทุกคนเห็นไหม เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่นแล้วก็ต้องเดินลงไปฝั่งนู้นแต่เดินขึ้นไปข้างบนนู่นก่อน ตอนนี้ก็เป็นทางลงแล้วนะ แบบเรียบอะ จากที่เราเดินขึ้นเนินตลอด ทางลงก็ประมาณหนึ่งกิโลนะ
อืมเมื่อกี้ต้องไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นอีกหนึ่งโลแล้วก็ลงสองโลไอ้สามโล
แต่ว่า ใช่เพราะลงข้างล่างนั่นแหละ โอ้ ข้างบนนี่ลมแรงมาก อันนี้น่าจะข้างบนสุดแล้วป่ะ
เดี๋ยวลงก่อน กำมานะกำมาสามโลอ่ะเดินขึ้นเขา
แค่สามโลเอง
นะ
แค่สามโลเอง
สามโล
อืม
แค่เองฮะ
ไปเดินป่าสามสิบโล
ว้า
จากตรงนี้นะ สองพันสามร้อยแปดสิบหก แปดสิบหก เมตรนะ ทางเดินยากมากเลยตอนลง เพราะมันมีแต่หินไง ก็คือกลัวลื่นนะ
คนเลื่อนเยอะนะ
เออต้องลงไปด้านล่างนู้นบอกว่ามีคนลื่นเยอะ เขากำลังแบก แบกอะไรอะ
Kannst du noch einen Schritt zu für machen?
กำมะถันนะ ใช่ไหม
อืม
เรียกว่ากำมะถันนี่ทุกคนเห็นไหม
Ich bin ja mitten im Kirche.
กล้องเบลอ เอาแบกไปทำอะไรวะ ว่าน่าจะไปทำแก๊ส
Ini sulfur.
ซัลเฟอร์
Sulfur ini diproses di kampung saya,
อ๋อ
langsung diekspor ke seluruh negara. Untuk bahan kosmetik, cat sungai, dinamit,
โอเค ไกด์เขา
bom,
อธิบายแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมไม่เข้าใจ <laughs> มึงเข้าใจไหม
Siapa?
ฮะ
Yo, hak sini hak hak pelik semua
this
semua ketik.
ตุลาวะก็บอก
number one, sulfur. Jadi coklat.
ใช่ ที่ผมบอกเมื่อกี้คือเขาเอา ไปทำ
Jadi harus pakai uap.
ทำแก๊สอะ
Uapnya uap
แก๊สหุงต้มอะ
dipakai. Agak cepet iki, Bang.
Dah, ingat kan?
ใส่หน้ากากพิษนะ เพราะว่าแก๊สพิษมันเริ่มเข้าตาแล้ว
Oke.
มาเลย
Mana ini? Sulfur. Oke,
โอเค
udah.
โอเคทุกคน อาจารย์นี้ก็จะไม่ได้ยินผมคุยแล้วนะ <laughs> ไป What is this? หายใจลำบากนะเป็นเนาะ
ขณะใส่นะ
ไปเล่นไปเล่นไปหันหน้าดิ เป็นไง
โอ้ หายใจลำบาก
นี่น่าจะเป็นชาวบ้านที่เขา มาเก็บ มาเก็บอันนี้นะ เนี่ย ซัลเฟอร์ โอเคผมว่าต้องใส่แว่นตาหน่อยทุกคนเพราะว่ามันควันมันเข้าตาและแสบตามากเลย
What is? Hello, sorry. Now headlamp, just not see. Uh, okay.
โอเคทุกคน
Because maybe can stay here. Okay, friend. The the group photo, group photo. Come. Group photo. Yeah, group photo. I'm just uh, you want. You can sit. You can sit here. Sit down.
นี่คือ
Okay, you can sit down.
Fire นะ
Group photo, group photo. I'm just you want. Right.
มันเข้าตาแล้วแบบแสบตามากเลยอะ
Video, video.
เห็นไหม
Video. One, two, wow. So beautiful.
ว้าวว้าว
Nice.
I like it. Oh, like that. Yeah, sit down.
Again one. Again one. Hello, sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Again one. Video, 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 video.
วิดีโอ
Okay. One, two, three.
Still behind of me.
ทุกคนดูด้านหลังเลย อันนี้คือ
Okay. Sorry. Hello.
โอเค thank you.
Okay, you can pass. You can pass.
<laughs> โอเค
Wait, yes, yes, yes.
โอเค One, two, three. Open, open your eye. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Yes, okay.
Oke, ngambil gambar sana yuk. Ah, di sana, di sana.
Di sana.
Sini, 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 sini. What is it? You can. Because you can take picture this uh, process sulfur.
Process.
Yes. Okay, careful. Lowang, lowang, lowang lah. Ah, foto sini, foto sini, grup foto, grup foto dulu.
Group photo dulu.
Ah, grup foto sini. Grup foto, grup foto.
อันนี้ก็เขาน่าจะเอาไปทำแก๊สนะ <laughs> ท่อนะทุกคน เนี่ยเป็นท่อมาจากตรงนี้เนี่ยก็ใส่ท่อลงมาเพื่อเอ่อเอาควันลงมาเพื่อข้างบนเขาจะได้เก็บได้ไงทุกคนดูนะ ดีนะที่เราเดินมาถึงก่อนอ่ะ เพราะว่าถ้ามาทีหลังทุกคนสิ โอ้โหยังเยอะอ่ะ เยอะมาก ดูดิ เกือบสองพันคนเนี่ยเนี่ยสองพันสามพันได้ว่านะ จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย
<laughs> ติดฝนนะครับดูดิคนโอ้โหแม่งเยอะมากเลย ออกไปก็ไม่ได้
เราง่วงมากด้วยนะ
ให้ทำไงดี
ยังไม่นอนเลย คนง่วง
<sighs> ก็ตอนนี้ก็รอไปก่อน แต่ว่าคือแบบ
เป็นหลับแล้ว
ยังไม่ได้นอนเลย <sighs> โอเค ตอนนี้ก็คือ ฟ้าเริ่มเปิดเลย อันเนี้ยที่เราดู Blue Fire เมื่อคืนนะ ควันมีแต่ควันแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้ หายใจไม่ค่อยลำหายใจลำบากมากเลย เออแต่มันก็ยังเห็นไฟอยู่นะ
Come on, man. K K.
เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดู โอ้ฝนตกอะ ยังโปรยๆอยู่อะ อันนี้คือ Blue Lake นะครับ ก็คือน้ำที่มัน ทะเลสาบกำมะถันนะ เขาเรียกว่าทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ที่เป็นทะเลสาบกรดนะ เนี่ย คือตอนนี้ มันยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้ามองกับตาคือมันเห็นเป็น สีน้ำเงินละ แต่เนี่ยมันร้อนด้วยนะ มันก็เลยมีควันออกมาจากน้ำ เหมือนตอนนี้คือเราอยู่ตรงกลางของภูเขาไฟอ่ะ ใช่ป่ะพี่
Center เลย
เหมือนอยู่แบบตรงกลางภูเขาไฟเลย ทุกคนผมว่าผมไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออก ก็ เนื่องจากว่าฝนมัน มันปล่อยปล่อยปล่อยลงมานะครับทุกคน มันก็เลยมีหมอกเยอะ มันไม่ค่อยเห็น Blue Lake เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยว เราจะเดินกลับไปแล้วนะ
ทุกคนเห็นไหม มันกว้างมากนะ ทะเลสาบตรงนั้นอะ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนอีกนะ เดี๋ยวผมถ่ายซูมกับโทรศัพท์นั้นน่าจะเห็นกว่า มาดู มันจะมีชาวบ้านมา แบกกำมะถันเพื่อไปขายต่อนะ อันนี้บอกคือมันสามารถเอาไปทำเป็น พวกก๊าซหุงต้มอะทำอาหารได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ตรงนี้เป็นที่ ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ไม่รู้ว่าเห็นไหม อันนั้นคือ Blue Blue Lake นะ
Here.
มันใหญ่มากเลย
Now. Tak.
Uh, after tomorrow.
ไอ้นี่มันฟังไก่พูดแล้วนะแมงโมว่าไม่เข้าใจครับ
Ya.
ตกลงตกลงเข้าใจยัง มึงมึงมานี่มึงเข้าใจยังตกลง
หรือว่าว่าคอนเทนต์ buat content อ่ะ
มัน มันฟังไกลตั้งนานแล้วมันก็แบบอ๋อ ไม่เข้าใจ
Dah sedap tu.
โอ้ sedap tu
Sedap tu.
อ๋อนี่คือ
อย่าเปิดแค่ถึงเที่ยงจากนั้นก็ปิดไม่มีใครอยู่วันนี้
อ๋อ National Park.
เออ
This is is National Park, right?
Yes.
Mm. What is name National Park here?
Kawah Ijen Park.
เอาไว้ เที่ยง
Kawajian Park.
Yeah.
<laughs> Fuck.
Yeah.
เยอะ
<laughs> like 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 the fuck.
ชื่อมันก็บอกแล้วจะอะไรอีก
Kawajian Kawajian Park.
Itu
อันนี้นะ ถ้าใครไม่อยากเดินก็เนี่ยมีแท็กซี่
Ferrari.
สองพันหกร้อย บาท
ah,
ไปกลับ
yang ngasih nama Ferrari itu bang,
เออ
orang dari Thailand bang, bukan
เออ
อืม
orang lokal sini tak.
Bang,
Apa?
uh, kamu explain about this bahasa Indonesia. You.
Ama mau cakap?
Eh, cakap cakap Indonesia.
Nggak cakap apa itu?
Ijen. Kawah Ijen history.
Cakap apa? Hah?
Kawah Ijen history.
Oh, orang orang harus diganggu. Hmm. Ini saya sudah punya kawan ini dari Thailand tiga orang. Dia sudah sampai ke dasar kawah melihat Blue Fire. Jadi start dari parkir itu pukul dua. Nah, pukul dua sampai ke Blue Fire itu pukul empat ya. Dia sudah ambil Blue Fire videonya.
Ya, sekarang dia sudah balik.
Udah balik.
Soalnya cuacanya lagi jelek, berkabut cuacanya ini. Nah, nggak bisa lihat apa ini. Lihat tasiknya dari bawah. Ah, oke, terima kasih.
Terima kasih.
Ya.
โอเค นี่คือยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับของอินโดนีเซีย <laughs> This is new YouTuber. โอ้
Ya, buat
โอ้
buat gitu Bang. Itu mulai start sana Bang.
อ่า
Dua.
ผมว่างานเขานี่หนักนะเนี่ยทั้งรถก็หนักแล้วแต่ต้อง
Eh, kadung rame itu.
เอ่อคนนั่งอีกอ่ะ ถ้าเป็นคนแบบมีน้ำหนักหน่อยก็จะ โอ้โห หนักอีกอ่ะ
ไม่แปลกถึงไทย
เออ ไม่แปลกถึงแพงนะ และแล้วเราก็ถึงที่ข้างล่างนะครับ โคตรเหนื่อยเลย แล้วดูสภาพกางเกง จากสีขาวเป็นสีน้ำตาลแล้ว
This one ten.
บ้าง
This one ten. This one
Ten, two.
Makasih Bang ya. Makasih Bang.
Terima kasih bang.
Semoga dapat rezeki, dapat rezeki.
Empat lima.
Empat lima.
Oke.
Empat lima.
Ini berapa Mas?